ดาบตำรวจยุทธนาแสนสวัสดิ์ หรือฉายาจ่าหลอยเฮนรี่ครับ
นี่คือคุณจ่าหลอยเฮนรี่
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
คำจำกัดความที่ว่า ตำรวจนักร้อง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ
นักร้องที่เป็นตำรวจ จ่าหลอยเฮนรี่
นี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลข3ของคุณกวางและคุณปีชาเห็นหน้าปรัชนีหมายเลข3ครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
54 ครับ
54 ปีนะครับคำตอบแรกของคุณ
54เหรอคุณปีชาเยอะไปไหมอ่ะ แม่ว่าเอาสัก56
อุ้ย
ตะกี้แม่ยังบอกว่า54มันดูมากไป
พูดไปพูดมากลายเป็น56เลย
แต่หนูว่าเขาตกคำนวณกันนะคะ
ไม่แม่ดูอาศัยตอนที่เดินมาดูขยงขยงนิด
เดินเซมากเลยอ่ะ
เมื่อคืนอาจจะไปตั้งด่านมาอะไรเงี้ยนะอาจจะดึก
เอาไว้เก็บไว้ให้คิดแล้วกันแต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้
ใจเนี่ย56พอแม่บอก56ปุ๊บที่ใจ อุ้ย ตรงกัน
แม่ลูกเนี่ยใจตรงกัน
ให้เลือกแล้วกันฮะเอา55ไว้ให้เลือก
ขอว่าเป็นตำรวจที่เกษียณแล้วก็เลยมีเวลาว่างแล้วก็มาร้องเพลง59หนูก็เหมือนแม่
คุณต้นหอมบอก59คุณเบกกี้ล่ะ
ดูจากใบหน้าที่มีความสุขแล้วเมื่อกี้แอบเห็นอมยิ้มนิดนึงเราก็เห็นเลยว่าท่านเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจที่รับราชการอยู่แถว8 ริ้ว
ทำไม
ครับ
สองข้างข้างละ4เลยค่ะเมื่อกี้นี้ นะคะเป๊กก็เลยคิดว่าณตอนนี้ท่านอายุ60ค่ะเกษียณเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเกษียณอย่างสำราญด้วย
โอ้นี่รายละเอียดเยอะมากเลยคุณกวางคุณปีชาจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
ขอเหตุการณ์
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์นะครับ โรงภาพยนตร์สกาล่าเปิดให้บริการผู้ชมเป็นครั้งแรก ในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ
อายุ120แล้วอ่ะ
15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่54 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ยังไม่เกษียณพี่หนูว่าน่าจะ50ปลาย มี58ไหม
แม่เกิดมาแม่
15 วินาทีถ้าเปลี่ยนต้องกดนะครับ กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจาก54 ปีเป็น
57ค่ะ
57 ปี ปรัชนีหมายเลข3ครับ คุณอายุ57 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ดาบตำรวจยุทธนาแสนสวัสดิ์ หรือฉายาจ่าหลอยเฮนรี่ครับ
นี่คือคุณจ่าหรอยเฮนรี่
นี่ไงฉันบอกแล้วว่าจ่าหลอยเฮนรี่หรือเปล่า
นะครับอายุเท่าไหร่ก่อน
ปีนี้อายุ52ครับ
52 ปีครับ ตำรวจนักร้องนะฮะนี่ เริ่มต้นจากอะไรก่อน
คือผมเป็นนักดนตรีมาก่อนแล้วก็เล่นดนตรีแล้วก็ฝึกแต่งเพลงหัดแต่งเพลงเรื่อยมา แล้วก็มาสอบข้าราชการตำรวจ
แล้วทำไมถึงเลือกไปสอบข้าราชการตำรวจ
อาชีพนักดนตรีก็ยังไม่แน่นอน
ครับ
และคือพ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้รับราชการสักคน ก็เลยสอบ
โอ้โหแล้วเพลงแรกที่แบบที่สร้างชื่อเสียงให้กับจ่าหรอยเลยคือเพลง
น้ำตามดแดงนะครับ
โอ้น้ำตามดแดง
วันนี้ร้องเพลงนี้ให้เราฟังได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะไปฟังเพลงน้ำตามดแดงจากจ่าหรอยเฮนรี่ครับ
หมด ความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีหัวกุจีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้า เมาเหล้าข้างหัวบ้านงาน อก ชอกช้ำน้ำตาหมดแดงมืออื่นคำแพงแก้มแดงสิเข้าปากขวัญ กับลูกเศรษฐี ดีกรีหนุ่มธนาคาร เครื่องไฟในงานดังปานว่าฟ้า ผ่าหัว โอ้ยทุกใจคักแน่ คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคือ ก่อนหักถนอม บ่ยอมให้มนมองมัว สู้ทนห้ามจัวบ่เคยคือชั่วห้ามเศร้า หมด ความหวังนั่งป้อนไข่หน่วยโชคเขา บ่ช่วยบ่รวยหล่อลำซ้ำเขา อย่างดีก็คง ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาวโทเฮามันแค่หมด แดงอย่างดีก็คงได้ นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาวโลกเฮามันแค่หมด แดง
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี